สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแมปขี่กล่องกันค่ะ EP สองนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะผ่านหรือเปล่า อันนี้คือ EP สองนะจ๊ะ เราจะมาเลือกกล่องกันก่อนเลย เอ่อ อันนี้ใช้ได้ไหมอะ ใช้ไม่ได้ กล่องกล้วย ก็ใช้ไม่ได้ ลองเอากล่องไม้ดูก็แล้วกัน เฮ้ย กล่องไม้ไปไหน โอเค ไปเริ่มเลย มาดูกันว่าเราจะผ่านหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปถึงสู่น้ำนะคะ อันนี้คือคลองนะจ๊ะทุกคน โอ้โห หัวคว่ำแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยอะ โอ้ย มาดูกันว่ากล่องไม้จะผ่านได้ไหมไปเริ่มเลย เริ่มตั้งนานแล้ว โอเค ก็มาเข้าสู่อันนี้แล้วนะจ๊ะ ลาวา แล้วก็ชนไปหนึ่งช็อต ไอ้ บ้าเอ้ย โอ้ย กล่องปิวหมดแล้วเนี่ย อืม อย่า อืม นั่นไง ว่าแล้ว ตายเลย กล่องไม้ไม่ได้ผล ลองกล่อง สายลุง เอ้าเพื่อนเธอจะมาเข้าของฉันทำไม ไปลองกล่องสายลุง บายโยฮูโอ้ย เย้ ฮะ เดี๋ยวนะคว่ำเลย อือหือ แกอย่าบูลลี่น้องนะเว้ย คือน้องหน้าคว่ำ อะไรวะเนี่ย โอ้โห อย่าบูลลี่น้องนะเว้ยทุกคน อ่านั่น โอเค ไม่น่าความแหละ เจ็บไหม เจ็บไหมตัวละครเนี่ย ตัวละครน่าจะเจ็บดู อันนี้คือ อืม หน้าความต่อ อันนี้คือขี่กล่องใส่ลุงนะคะทุกคน โอม โอ้ย โอ้ย อุ้ย เอ้า เผลอออกจากกล่องอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 มันจะบ้าเกินไปแล้ว เอ้ย โอ้โห แล้วจะออกทำห่างกระเบืออะไรล่ะ โอ้ย กล่องใส่ลุงเหมือนเดิม เอามีเพื่อนเอากล่องใส่ลุงแล้วอ่ะ เฮ้ย กล่องใส่ลุงฉัน เย่แต่ที่แต่ดีนะที่ได้แย่งมา แล้วคุณผู้ชายไปอยู่อะไรตรงนู้นหรอคะ เออ เอาเข้าไปจัดเต็มที่เลย ครั้งนี้คงไม่น่าคว่ำนะ มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า อี พี สอง อี พี สามไม่มีแล้วนะจ๊ะ กลับมาเล่นเหมือนเดิมมันสนุกดีอะ นั่น เอาอื้อหือเจ็บหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอาอีกแล้ว ต้องทำดีๆนะครั้งเนี้ย เออเราทำยังไงอะ โอ้ยตายตายตาย เออ <laughs> ดูกล่องคนนั้นดิ โอ้โห โอ้โห เริ่มไปไวมากแม่ เออ เออไปก่อน เออ ฉันว่าเอากล่องเบคอนดีกว่า เฮ้ย ไม่เอาเบคอน เอากล่อง อืมนักเล่นดีกว่า อี พี หนึ่งมันอาจจะชนะก็ได้นะ แต่ครั้งนี้เราห้ามเด้งออกจากกล่อง เด็ดขาด เอ๊ะ กล่องบิ๊ก เอ๊ะ กล่องเบคอนอะไร กล่องนักเก็น ไปต่อ ช่วยดูกันเยอะๆด้วยนะทุกคน ไป เราต้องให้ชนะให้ได้ คือเมื่อกี้ ก็คือแบบ อืม แม่ง คือ เร็วมากแม่ โอ้ยมึนหัวว่ะ หนูมึนหัว นั่น เอาเพื่อนเด้งออกจากกล่องอะ ไอ้ ไอ้อย่า อย่า อย่าตก อย่าตก เอ่ออืม จบ เออ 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 โอ้ย โอ้มาเล่นน้ำให้สะใจดีกว่า คลิปนี้คงน่าจะไม่ผ่านนะ อี พี สองอะ ดูละ ขอไม่ลงดีกว่า ไม่ลง โอเค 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 เอาแม่งให้หมดอะ เออ ไปต่อ กล่องได้สู่โลกคือเข้าไปแล้ว โอเค เราก็มาเล่นประมาณนี้นะทุกคน วันนี้แพ้นะทุกคน อี พี สอง แพ้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย